สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่อง Puk Pik Channel นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Puk Pik นะคะก็จะมา อัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจนะคะของ Bitazza นะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะคะที่ คนไทยเรานะคะพัฒนาขึ้นมานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง Exchange นะคะที่น่าจับตามองนะคะ แล้วก็ตอนนี้เองนะคะในส่วนของตัว Bitazza เองนะคะ ก็จะมีการทำ staking เหรียญ Bitazza เร็วๆนี้นะคะ ซึ่งในหน้าเว็บตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าเราจะได้รับผลตอบแทนเนี่ยอยู่ที่ 40% นะคะ ด้วยจำกัดจำนวน Bitazza เนี่ยอยู่ที่303 ล้านเหรียญเท่านั้นนะคะ ซึ่งถือว่า เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เราจับตามองนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เองนะคะ ที่ Puk Pik เองได้ทำการรีวิวเนาะในเรื่องของตัว Zipmex เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระดานนะคะ ที่เวลาเราทำการเทรดเนี่ย เมื่อก่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบฟรีค่าธรรมเนียมนะคะ แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยที่เราถือเหรียญของ Zipmex นะคะ เราก็จะได้รับผลตอบแทนอยู่ที่ 16% นะคะ หรือว่าตามจำนวนเหรียญของเราที่มีนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัว Bitazza เองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไม่เชิงกับน้องใหม่นะคะ แต่ว่าเขาก็พยายามพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆขึ้นมานะคะ ซึ่งอย่างตอนนี้นี่เองนะคะ ก็คืออาจจะมีโปรโมชั่นเนาะสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีนะคะของ Bitazza นะคะ เราทำการเปิดบัญชีและทำการยืนยันตัวตนนะคะ เราจะได้รับเหรียญฟรีอยู่ที่ 10 Bitazza นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแพลตฟอร์ม Staking ตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ยังไม่ได้เปิดตัวเนาะ ก็เราสามารถเปิดบัญชีรอไว้เลยนะคะ ทำการ Staking แล้วก็รับเหรียญฟรี 10 Bitazza ไว้ก่อนนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย เขา จะเปิดเร็วๆนี้นะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้เนาะว่าเร็วๆนี้คือเมื่อไหร่นะ แต่แค่ในส่วนนี้นะ Puk Pik ก็คิดว่าก็คงจะเร็วๆนี้เหมือนกันนะคะ ซึ่งดู step นะคะ ในส่วนของ ที่ทางเว็บเขาอัปเดตไว้นะคะ ก็อาจจะเป็นนะคะในส่วนของขั้นตอนการ staking นะคะ ก็คือ สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีนะ เวลาเราทำการสมัครบัญชีครั้งแรกเนี่ย มันก็จะโชว์เลยนะคะว่าเราเนี่ยมี Bitazza เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอแพลตฟอร์ม Staking ของเขานะคะทำการ launch เข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมีปุ่มในส่วนของการวาง Staking นะคะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของวาง Staking เนี่ย เขาจะมีเป็นแบบ 2 แบบนะคะ ก็คือถ้าวาง Staking แบบตายตัวนะคะตรงนี้เนี่ยจะได้รับผลตอบแทนนะคะ อยู่ที่ 40% นะคะ ต่อปีนะคะ หรือนะคะเราจะวางเป็น stake แบบกู้นะคะ ก็คือเหมือนกับว่านำไปปรับ จับกับเหรียญ USDT นะคะ ก็จะมี ดอกเบี้ยให้ 15.63 นะคะ ไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนกับการฟาร์มหรือเปล่านะคะ แต่ว่า จากตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าจับคู่แล้วก็วาง stake คู่แบบนี้ก็เหมือนจะเป็นการฟาร์มนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว ขั้นตอนนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกนะคะว่าระหว่าง การ วาง stake แบบตายตัวนะคะ ก็คือคุณเนี่ยสามารถรับผลตอบแทนด้วยประมาณอยู่ที่ 99.99% เลยนะคะ แล้วก็จะมีให้เราเลือกนะคะ ในส่วนของระยะเวลาเหรียญนะคะ 30 วัน 60 วัน 90 วัน หรือ 1 ปีนะคะ หรือถ้าสมมติว่าเราจะวางแบบจับคู่นะคะ ไอ้ตัวนี้เนี่ย ก็ให้ผลตอบแทนสูงเหมือนกันนะคะ ก็คืออาจจะมี ระยะเวลานะคะอยู่ที่ 30 60 90 1 ปีเหมือนกันนะคะ แต่ก็ต้องวางคู่กับตัวเหรียญ USDT นะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ รายการวาง stake ของเรานะคะ ก็คือขั้นต่ำนะคะ ก็คือ 100 Bitazza นะคะ แล้วก็ตัวนี้มันก็จะมีจำกัดนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 5,000 Bitazza นะคะ แล้วก็คำนวณนะคะ ในส่วนของระยะเวลาของดอกเบี้ยเนี่ยอยู่เป็นปีนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายการทำนะคะ ก็มีประมาณนี้เนาะ ซึ่งสำหรับถ้า Puk Pik นะคะ พูดขั้นตอนไหนเร็วนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปที่ stake.bitazza.com เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ Puk Pik เอาแค่ในส่วนของข่าวสารน่าสนใจของทาง Bitazza มาให้ดูกันคร่าวๆนะคะ ซึ่งก็จะมีข้อมูลนะคะว่า staking คืออะไรนะคะ ใครสามารถเข้า ร่วมกิจกรรมนี้ได้นะคะ แล้วก็ระยะเวลานะคะ ในส่วนของ การรับรางวัลนะคะ รวมถึงเหรียญต่างๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของผลตอบแทนสูงสุดนะคะ ที่เขามีให้ตอนนี้นะคะ ในส่วนของสิ่งที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Bitazza คืออะไรนะคะ ก็คือเป็นเหรียญที่ออกโดย Bitazza เองนะคะ ก็คือเขาก็จะทำเป็นเหมือน Utility Token นะคะ ถ้า Puk Pik เข้าใจไม่ผิดเนาะ ก็เหมือนกับเหรียญ ZMT ที่เป็นแบบ Exchange เขามีเหรียญเป็นของตัวเองนะคะ Bitazza นี่ก็คือเป็น เหรียญ BTZ ตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็เป็น อีกหนึ่งเว็บนะคะที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ที่ Puk Pik ได้บอกไปแล้วนะคะสำหรับใครตอนนี้นะคะ อยากเขาเรียกว่า อยากมี บัญชีเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถทำการสมัครฟรีได้เลยนะคะ เดี๋ยว Puk Pik นะคะจะฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่างใต้คลิปนะคะ แล้วก็ในส่วนของขั้นตอนการสมัครตอนนี้นะคะ ก็ง่ายมากนะคะ ในส่วนของการทำ KYC ตรงนี้นะคะ ก็คือเมื่อเพื่อนๆทำการสมัครเนี่ย แล้วก็ทำการยืนยันตัวตนเนี่ย เราจะได้รับนะคะอยู่ที่ 10 Bitazza นะคะ ก็คือเราเก็บไว้นะเผื่อในอนาคตมันมีมูลค่านะคะ ก็คืออย่างที่บอกถ้าแพลตฟอร์ม Staking เขา ร้อน เปิดตัวมาเมื่อไหร่นะคะ คิดว่าแพลตฟอร์มอีก เขาเรียกว่าคิดว่าแพลตฟอร์มนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่น่าสนใจนะคะ ไม่แพ้กับตัวเหรียญ Zipmex หรือว่าในส่วนของตัว bitkub อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว Bitazza เองจริงๆเนี่ยเขาก็รองรับหลากหลายเหรียญนะคะ ให้เราสามารถทำการใช้งานได้นะคะ แล้วก็สะดวกสบายนะคะ ใช้งานผ่านแอปมือถือนะคะ ก็สามารถทำการดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็ใช้งานในหน้าของตัว Bitazza ได้เลยนะคะสำหรับวิธีการสมัครนะ Puk Pik ว่าไม่ยากนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ลองไปศึกษาดูเป็นอีกหนึ่ง Exchange นะคะ ที่มีความน่าสนใจแล้วก็ มีเจ้าของเป็นคนไทยนะคะ รวมถึงได้รับการอนุมัตินะคะจากกลต.นะคะ แพลตฟอร์มใช้งานง่ายนะคะ รวมถึง มีฟีเจอร์ต่างๆนะคะ รวมถึง support ไทยนะคะ ให้เราเนี่ยสามารถติดต่อเขาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ก็ ฝากไว้เนาะสำหรับในส่วนของแพลตฟอร์มของ Bitazza นะคะสำหรับวันนี้ Puk Pik ก็มาอัปเดตข่าวกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเผื่อจะมีอะไรมาอัปเดตดีๆนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe ช่อง Puk Pik Channel เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ